โอ้ตาย
เจอกัน
นี่
โอ้อยู่กันตัวนี้
ผมมือขวดเหรียญไปเนี่ยนี่นี่แม่นี่ก็ไปขวดถือกเนี่ย
เอ๊ะ เห็ดเพาะหนัง เห็ดเพาะหนัง
แม่นอยู่ แม่นอยู่
เห็ดเพาะหนัง
โอ้หน่วยบักใหญ่หนึ่งบาทดิ
เดี๋ยว
เหนื่อยอุ้มจะหน่อย อุ้มนะ อุ้ม
ยากสมิกสิเมื่อย ถ้าออกกำลังกายครับมาหาเห็ดเพาะ หน้าเสียดจัง หน้าดินใช่เห็ดเพาะหลาย ก็เดินไกลก็เดินไกลครับ เอามาเบิ่งครับมีเห็ดเพาะบ่ เห็ดเพาะก็ดอกกระเจียว ไม่ได้เห็ดเพาะก็ต้องได้ดอกกระเจียว
ขี้ดินซ้ายกับดูดซ้ายดูดด้วยนี่
เราอย่างอย่างละอย่างหนึ่งเนาะ
ได้ยังก็เอา
อย่างเก่า
มันแห้งหลาย
ยุคนี้
ไปพัดน้ำมันหอยกินครับดอกกระเจียวแซ่บ สูตรกกแต้ ไป
หลังดูไปใช่ปะ
เก็บไว้แล้วมาเบิ่งสองดอก
นี่อย่างนี้
ไหน
เห็นไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่หมายไว้มันจะแตกอ้าแบบนี้
นี่บ่
ไม่ไม่พูดนี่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 จะอ้าอยู่ไงรอยดินแตกนี่ นี่รอยดินแตกนี่นี่รอยดินแตกแตก
เป็นอะไรบ่เนี่ย
มันมันถือขี้เถ้าบังนะพี่ผู้เขาเขาเผาไฟไม่เห็น
ขั้นตาบดีบ่จะเห็นเลย
ไม่เห็นเพราะว่า มันถือขี้เถ้าบัง
โอ้ยอีนั่นเห็นไหม
อีดีวะเถ้าบัง
นี่
ขาวเพิ่น
เขามาเผาก่อน
ถ้าบ่เผาก็ติดง่ายกว่านี้เนาะเชฟนั่นบ่ดินมันที่อ้าอยู่เนาะแม่นบ่
เห็ดเพาะอย่างเนี้ย มันมันหนังบ่
เห็ดเพาะไฟ เห็ดเพาะหนังที่ดำดำตัวนี้
มีอยู่เดียว
โอ้ยมองคุณอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
สวัสดีค่ะ
นี่นี่ทำใส่
ไม่เจอกันนานเลยได้ไหม
ฮะแต่จริงเป็นหมูอยู่นะหาเบิ่งเอา
ขวดเอาสิ ได้นะ
ไปใส่แล้วบ่เนี่ย
เห็นอยู่บ่
นี่
นี่
โอ้ เส้นตาดีเลย
ขวดจังสิขวดจังสิตัว
มันเป็นนุ่นๆมันอยู่ไหม
ตายแล้วขี้เถ้ามันบังเบิดมันมาจุด
โอ้แต่แต่ปกติก็ยังแนมยากอยู่อันนี้แห้งกี่เท่าว่าซั่น
มันถือขี้เถ้าบัง
เข้าว่าน
ว่านแม่นเขาว่านว่านมากวนโอ้แตกก็เจาะแต่แจเป็นหมูอยู่นะ
ตาบริเดียวเลยแต่
คันเป็นผมนี่ย่านบ่ได้กิน
โอ้สวัสดีครับ อยู่นี่ลงในป่าเอ้ยมาบำบัด <laughs> ช่วงนี้ เขาอยู่ลงอยู่ป่าครับ
พุ่นแล้วให้เห็น
โอ้นี่ดิ
โอ้ยบ่แม่นบักไม้เด้นะ
มันเห็ดพอดังเลย
ถือไฟเนาะมันแตกแค่พอนั้น
ไปหาได้ถึงเมื่อบานน้ำมูเลย
อือ
คนละหน่วย
ครับนี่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 
ว่าเขาเคลียร์ตั้งโดดบ่ได้เว้ยมันเป็นยังไงตอนแรกอ่ะ
เอออยากเห็นตอนแรกไหม
ตอนแรกมันก็เป็น
แตก มันจะมันกับมันจะแบบว่ามันหนุนจักมันแตกหรือว่าแตกก่อนผมมือขวดเหรียญไปเนี่ยนี่นี่แม่นี่ก็ไปขวดถือกเนี่ย
ตายแต่บ้านนี้ได้เมื่อน้ำหมูบ่เนาะ
บ่ได้บ่ได้เพราะดอกบ่ได้เนื้อเด้อว่ะ นี่ส่งเสียงเงินน้านี่แล้วระวังก่อนนะ เขาไปหาห้องมันเด้อบ่ไหวเด้อ
ไฟมันเป็นนุ่นๆจังซี่ มันจะเป็นนุ่นๆจังซี่มันถือไฟมันถือกันมันก็บ่แตกง่ายปานใดเอาสิกวาดเบิ่งให้มันนี่
อืม
โอ้ขาวๆงามเลย
นี่นี่
โอ้นั่นบอกแล้วว่ามันสิอยู่เป็นหมู่
อยู่เป็น
นั่น
สามนี่นี่นี่หนึ่ง
สี่ เออเธอ
มันเป็นหมู่อยู่วันนี้
คือบ่ได้คือบ่โชคคือเขาได้ปะ
โอ้โหใหญ่เลยบาดนี่
โอ้
เอา
มันอยู่ร่วมกันด้วย
เอายังคือแตกออกจากกัน
สองสองคนละหน่วยพี่ภูมิคนละหน่วย
แปดแปดกัน
โอ้ย
มันอยู่ร่วมกันเลยตัวนี้
อ่านี่นี่หน่อย
น่ะ
โอ้น้องนิ่มคือดวงดีเฉพาะได้ไอเชนจังเป็นสามีอะล่ะ
นี่
นี่นี่
โอ้
อยู่ร่วมกันเลยอยู่ร่วมกัน
โอ้
เป็นหมู่
เป็นหมู
ขวดไหมขวดไหม
น่ะผมว่า
ว่าไงพี่โจ
นี่นี่
มันเป็นนุ่นๆนะซื่อเด้อ
เอาอยู่มองอยู่มองนี่หลายดอกเว้ยมองเดียวเลย
มันเป็นหมู่อยู่เป็นหมู่นะนะพี่โจ โอ้ตาย
เจอกัน โอ้อยู่ร่วมกันตัวนี้
มีเปล่าเนี่ยอยู่ที่เนี่ย
โอ้
โอ้อยู่ร่วมกันหมดเลยตัวนี้
นี่นี่
เฮ้ยมันอยู่นี่หมดเลยพี่
โอ้
เจ้าของเจ้าของมาอยู่นี่
ใช่หมดเลยพี่ลินใช่หมดเลย
โอ้ไม่ได้กับเขาเลยว่ะ
ใช่หมดเลยพี่ลินอยู่
โอ้ยผมที่บ่ไหนกับหมู่
โอ้ เอามันอยู่โอ้มันอยู่นี่หมดเลยตัวนี้โอ้มาหน่อยเป็นมาเนาะ อยู่ร่วมกันหมดเลยตัวนี้
อยู่กันหมดเคลียร์
โอ้ลังเฮาคงสิได้ย่างซ้อนท้ายกัน
บ่ได้ได้หน่วย
เอาวะ
บ่ได้ย่างน้ำเจ้าได้
อันนี้เนา
อุ้ย
อยู่นี่หมดเลย
หลายร้อยได้แกงอะไรนี่เฮ้ยนี่นี่นี่ดอกนึงเห็นบ่นี่
นี่สอง
สอง
เออพูดกับแมน
เบิ่งดึกๆนั่นเองนะ
อยู่หมองเดียวกันตัวนี้ ถ้าทำบ่ถือไอ้ไอ้ไฟไอ้ขี้เถ้าเนาะลิ้นไอ้เนาะเนาะไอ้ไอ้เห็นเนาะคือสิเห็นง่ายเนาะ
มันอยู่เป็นหมู่สิละนี่นี่นี่
นั่น
นี่นี่นู่นนึงนี่นี่แม่นี่ดอก
แน่นอนเอ้ยผมได้ผมได้แล้วผมได้แล้ว ผมได้แล้ว
นี่นี่นู่นนึงนี่เฮ้ยหลายอยู่ว่ะเสีย
อุ้ยหลายอยู่
นี่นู่นนึงนี่
โอ้แม่นแม่นตัวนั้นน่ะ
นี่แม่นบ่ได้นี่
พี่ลินพี่ลินพี่ลินไม่เจอเขาเจอหมด
อันเดียวนั่นโอ้ยบ่ได้
อะไรวะเนี่ยเราไม่เจอโนน
บ่ได้ย่างเมื่อแล้วเว้ย
ขวดขวดหาเอา
บ่
ตาบดีถ้าว่ารถจริตจะเพราะได้เสียผู้เป็นผัว
ดี
อืม
เออ
หนึ่งสอง
สองตรงนี้ขวดแถวนี้ละบัดนี้
แม่นแม่น
ใช้ใช้เปลี่ยนผงขวดนะ
มามามา
มามาแถวนี้บัดนี้มาลงลุย
ลุย
สองดอก
สองดอก
น้อยๆกำลังดีอ่อน
มันสิอยู่สองดอกบ่เป็นหน้า
งานครับเห็นบ่เบิ่งหัน
มันต้องอยู่เป็นหมู่
เต้นไปแล้วพุ่น
มันบ่แม่นเฮ็ดผัวเด้
ๆเขียดน้อย
นี่เด้ นี่
น่าดีโซ่โซ่แน่โซ่แน่
นี่นี่แน่แน่แน่ขาวๆเนี่ย
มันคือหน่วยกลม
ขวดได้อยู่นี่
ว่าจะมิ้วใครเนี่ย
เนี่ย
นั่นดิ
แข็ง เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
แก่วะ
ไฟไหม้
นี่ยังล่ะนะมันไฟใหม่วะ
ไฟใหม่วะ
ได้อยู่ครับได้อยู่หอมหอม
เอ๊
เอ๊
เห็ดพอหนัง เห็ดพอหนัง
แม่นอยู่ แม่นอยู่
พอหนัง
หนังโคตรเลย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไหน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 
เน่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 เดี๋ยวให้พี่ดินเบิ่งอืมค่อยๆหื้อเนี่ยเห็นบอลสิเป็นแจงสิ
อ๋อจังสิสิมันเป็น
แน่
มันขึ้นมาเสร็จ
นี่แตกนวลๆจังสิ
ให้พี่ดิน
อ่ะ ได้ล่ะ
ได้ละแม่นอยู่
อยู่ไสล่ะแม่นอยู่บ่ล่ะแม่นแม่นแม่น
โอ้โห ขออนุญาตด้วยค่ะเด้อ เด้อโอ้โห
โอ้หน่วยบักใหญ่หนึ่งบาทดิ
โอ้โห ไปเลย
สุดท้ายก็ได้
แตกนิดเดียวนะเช่นตาตาดี
โอ้ยมันต้องใส่ เรดาร์สายตาบางอย่างคักเหนียว โอ้อามเลย
นะครับเมื่อมันได้แล้ว
ปะเมื่อแบบนี้
โอ้คือนี่ร้อนจะลิ้นได้หมดเลย
แม่นแล้ว
คนอื่นได้ทุกคนเลยได้
เออ
ใครกินลูกของแม่ไปจะโชคดีเพราะว่าแม่จ๋าแทบหาไม่เจอ
นี่จะได้ไหมเนี่ยเอา พี่หมอแม่ก็อยากจะใช้ความสามารถอีกสักครึ่งวันอยู่นะลูกนะจะได้สักลูกนึงเอาไป ย่าไปก่อนนะพวกเจ้าเด้อ
ดอกกระเจียวได้ไปเนี่ย
อ้วนนี่เด้หน่วยนึง
อ้วน นังมันมันเลย
พี่หลังเขาตาดีไว้ลูก
นี่เด้นี่เด้นี่
นั่นบักร้ายหนึ่งพูน่ะ
นี่หมูนี้มันไหลติเนี่ยมาพี่ลิ้น
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าอยู่นี่มันอยู่อยู่มันต้องอยู่เป็นหมู่นะ
เนาะเนาะ อ่ะ ลงมาครับ
มันน่ากำลังหาเห็ดทัฟเฟิลเลยอะ
เอามา ที่เล็บเจ็บเล็บ
นี่เด้นี่
นั่นบักดังหมานดีเด้อ
ตั้งเคลียร์ไปเคลียร์ไปเดี๋ยว
นี่แหละเขาเรียกว่าเซียนหลังกองแท้
ของแท้
จุ่มเทได้ลัง
เราก็จะให้กำลังใจพี่หลังนะลูกนะ
ฮะ
เราก็จะนั่งให้กำลังใจพี่หลังต่อไป
ใช่
เห็นกับตาดีเห็นไม่เห็นแปลกๆเห็น
โอ้เช็ดแล้วลูกอันอันนั้นเนาะ
เบิ่งหมกแปลก
ก่อนถ้าจะมาเขาน่าจะเอามือลูบทั้งที่หมดแล้วเลยมา
นี่เด้นี่ก็แม่
ไม่อยู่หาเจอ อยู่หาเจอ
โอ้ยหยกก็หาเจอที่นี่เอา
โอ้น้องหยกก็หาเจอด้วยไหนโชว์กล้องหน่อยลูก
อ้าวย่างแก้มหอมคนเดียวอ่ะเนี่ย
อ้าวที่เราวันนี้ อ๋อ
<laughs>
อย่าให้แพ้น้องหยกนะ
ช่วยลูกนะ
ไม่หาหรอกไม่กินอยู่แล้ว
นี่เด้สองหน่วย
โอ้โห
นี่
ผมอ่ะ อืมคือบ่ได้น้ำเขา วันนี้เสียนลังเขา เอ็ม วี พี ด้วย
หาต่อไปหลังได้สิไปเก็บดอกกระเจียวทาเออ
นะเดี๋ยวไปเก็บดอกกระเจียวถาเนาะ
เก็บดอกกระเจียวทาสงสัยดวงเราจะไม่เข้ากับ
โอ้ได้หน่วยตัวนี้เอามือจับเลย
เห็นไหม ผมมีความดีใจผมมี
ผมมีความตื่นเต้นเลยว่ะ
หน่วยหนึ่ง
ยังวะ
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 ไทยเลย
แรกอันเดียวที่ฉันได้
นี่นี่นี่
ดีใจไรค่ะโอ้ปัญหาเสื้อว่าเจ้าของสิได้
โอ้ยวิธีหาหลับตาแล้วเอามือลูบไปเรื่อยๆมา
เอาลูกนี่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 
ไหนนี่ไหน
นี่ขาวๆนี่พี่โจ้เห็นไหมโอ้ลูก
หัวหยา
แตกแตก
ดอกนี่
ดอกน้อย
โจ้ถือมีดนะระวังโดน
ไปได้เลยครับวัตถุดิบเห็ดเพาะ
แล้วแต่ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวครับ
เน่าเสียไป
เดินทาง อืม
อืมแกงหนึ่งหมดเลยใส่ผักติ๋ว เสียบ
ประมาณสามขีด ถ้าแม่นขายก็โลละหกร้อยบาท ตอนนี้ก็หากินเนี่ย หายก็หาทองคำเดี๋ยวนี้
มือจนลอยไปเนาะ
เอ้ย
แยกยาง
เอ๊ะเป้าหมายว่าไหนเฮ็ดเป็นสีนะ
หาน้ำร้อนนี่ละ
จัดไป
เก็บผักติ๋วกัน
เดี๋ยว เก็บผักติ้วแม่ผักติ้วกินได้บ่มึงดีๆนะเท่า ผักติ้วขมบ่
นี่ละผักติ๋วมูล
ใส่ยำมึง
น่าจะใช่
จะคำ
ไอ้ใส่ยำมึง
เห็นไหม
อืม
เนี่ยสิมันได้ไว้ยังจะจะว่ากินได้ก็กินได้ตัว
เอา ลองเบิ่ง ลองมันได้ทั้ง อยู่ได้นี่ละแม่นแม่นแม่น
เห็นไหม
แม่น บ่แม่นอยู่ไสเด้ คนนี้ คนในป่าเด้นี่ เก็บผักติ๋วไปใส่แกงเห็ด
เพาะ
เห็นไหมนี่ต้นมันจะเป็นจังซี่
โอ
นี่ดอกจูมมัน
้
อันนี้คือดอกจูมมัน เนี่ย ขุดเอา นี่
เขาไม่เรียกขุดนะ
ฮะ
เขาเรียกจิ้ม
จิ้มเหรอ
<laughs>
นี่นี่ดอกคือดอกงามมันเลย
นี่
เวลาเขาอยู่ป่านี่เขาสามารถกินน้ำเขาหิวน้ำเขากินน้ำดอกกระเจียวเนี่ย
อื้อหือ เรียกทีหน้าแล้วนะ
ก็พูดดอกนึงครับ
โอ้ ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเด้อเด้อ กำลังไปกำลังไป
แม่นบ่
แมน
มาก
สุดยอดแก้ว ดึงดึงดึง
ดึงขึ้นเลยบ่
มันมันจะยายกันอยู่พี่ มันยายกันอยู่ บิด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 นำนะ
เนี่
อื
ย
ม โอ้
สมเชื่อ
นี่กินได้
ยอดอ่อน เออที่ไหน
นี่นี่ผมก็ได้ดอกอ่อนคือกัน
อืม
เดี๋ยว
ไปหาไปเรื่อยๆ
อันนั้นอะไรวะไม่ใช่ใช่ไหม
เขาเรียกเห็ดอะไรเนาะ
เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขมแม่นบ่มันจะออกขมๆมาเอาเปล่า
กินได้ แมน กินได้
มื้อนี้พ่อยังเอาเบิด
เอาไป นี่
โอ้ดงเห็ดละโงกตัวนี้
อืมลงเฮ็ดงกดีนี่ ทุกปีก็มาหาอยู่นี่ละ
แม่นดีๆตัวอ้าย
อืม
บ่แม่นอย่าเขาออกเรากินแล้วทั้งขี้ทั้งหากบ่ได้
โอ้ยก็กินดูว่ากินหลายผลแล้วนี่ ดีมากเลยช่วงนี้ หาอะไรก็มัน นี่ดอกกระเจียวป่าครับนี่มีน้ำด้วยเห็นไหมครับนี่
หอมตุ๋ยตุ๋ยด้วย
หอมเลยเอาไปลวกกินกับเจียวแซ่บ ปนไปสัน โอเค ก็อีหยัง
กระเจียวเนี่ย
โอ้
บานเก่า
โห แต่ดอกว่าใหญ่นี่ก็สิบ่พอเลย
โอ้ แลนสักตายวะ
ตามก็ดี
อู้
โอ้ งาม
น้ำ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 
มันเก่าได้เช่นหามตีเด้ ตัวสิฟอเนี่ยอันยากหมดเลย
เดี๋ยว
จับตามเหือได้บ่ล่ะ
เดี๋ยวสิเป็นลิง
โอ้
เดี๋ยวสิเป็นลิงให้
ได้โอเค
นั่งดีมันไว้อยู่ดิ
นั่นเหรอ สิเป็นลิงวะ
เห็นป่ะที่ขึ้นที่ขึ้น
พี่โจเป็นลิง
ว้าตัวว่าตัวว่าตัวที่ขึ้น
เกียบตัวผู้โส
เจ้าขึ้นกกตัวตัวที่ขึ้นกกตาล
ได้เบิด
ผมไม่ได้พี่โจอาจารย์เห็นไหม
เอาอีก เอาเบิดแรงแล้ว มาดึงตัวกันเนี่ย
โอ้ย
เออ พอดีอ่อนพอดีแข็ง
เวลาผ่าตัด เวลาผ่าตัดเนี่ยดูดูตรงร่อง มันสิอยู่นี่พอดีมั้งอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่หนึ่งสองสามนี่ไม่ค่อยมี
มือครับ เกือบได้
แกสุดยอดครับผม โอ้ภาพ
ถ้าสมมติว่าไม่
เสียดายนะมันอ่อนโพดมันบ่ทันพอดี เดี๋ยวแก้มันแก้โพด อ่อนโพดเนี่ยเหนื่อยยังว่าติดอยู่ กัดกินเลยแฮนกินเลยขอขึ้นเครื่องมันน่ะเข้าฟัง น้ำขวดขวด เป็นวันกินติ๊กต็อก กินมะพร้าวกินกลายเป็นหน่วยเป็นตัว
โอ้ยมันก็ได้ดิมั้ง
ขวดขวดจำเจียวกินเลยเขาจำเจียวกิน เออนั่นน่ะของเช้ามันน่ะ นี่ เห็นเลย
ดึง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  อืม อ๋อกินอยู่ดีเฮ็ดอันนี้
เฮ็ดนั่นแหละ
มันกินได้อยู่ไหม
กินได้อยู่เห็ดเห็ดเห็ดนั่นแหละ
เอาเป็ดไปแทน
เห็ดน้ำหมากบ่เพิ่นนี่เห็ดน้ำหมากเห็ดนั่นแหละ เห็ดนั่นแหละ
กินลักงู
มันเข้ม
สดคนละคำเด้อครับ
ไปหน่อยๆก็สด จะน้ำตัว
ผมมาเอาน้ำซะอีกซะส่วนน้ำหลายๆเอา
ติ๋วใส่เลยติ๋วใส่กันเลย
เดี๋ยวเออฝึกจิ๋วใส่ที่หลัง
เดี๋ยวผสม
มามาเป็นยัง
นะครับนี่
ป้าด
โอ้เป็นวันอะไร
หาได้อันเดียวได้ขออนุญาตกินกันเด้อ
ไม่รู้อยู่ก็หาสดเอา
โอ้รสชาติสุดยอดเลย
แซ่บบ่
โอ้โห
เดี๋ยวเป่า
แซ่บแซ่บแซ่บ
มาตกเลยครับบ้า ไปล้างสด
นี่มึง
บ่กินบ่
แซ่บก็แซ่บก็ เร็วๆมาสดสดสด
เอาน้ำหลายๆเอาครับ
เข้มบ่
อย่ามองมาเข็ม
มาก
บ่เข้มจังไร
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
เดี๋ยวส่วนน้ำอีกก่อน ตอนย่อให้ผม
หมดแล้ว
กินนะ
โอ้แบ่งช้อนกันมันมีอยู่
เฮ็ดหายากตัวเดียว
อืม
นี่ว่าเราเจ้าไปหาอยู่บ่
มันขวดต้องค่ำบ่นี่
นี่ว่าเราเจ้าที่ไปหาอยู่มันสุดยอดนะมาเข้ม
แม่นบ่ วันลายเนี่ย
ต้องต้องลวกแล้วเนาะแม่นบ่
บ่
กินตำหูเลยบ่
กินสดๆได้เลยป่ะ
เห็นจังว่าบ่หลวงแบบนี้
อร่อยปะ
ดอกกระเจียวสดๆครับ
กึ๊บ สดเห็ดตัวผมเห็น
หอมหอม
โอ้กุ้งดินตำ
อ่ะทำไมแล้วพี่น้อง